สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆกันค่ะ จะเป็นการพับแบบดอกตรีเพชรนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ สวยงามทำง่ายนะคะ เหมาะมากสำหรับมือใหม่หัดทำหรือว่าคนที่ยังทำไม่คล่องค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะปาเลือกใช้เป็นของตาละครังเบอร์สอง หรือว่าขนาด สิบสอง มิลค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบกันเลยนะคะ เรามาดูวิธีการทำค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร จำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทุกเส้นค่ะ จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปให้ได้ระยะ เก้า เซนติเมตรค่ะ และต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐานสี่ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน สาม เส้นเหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง จากนั้นนะคะ เราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านสั้นนะคะ ขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ แล้วเมื่อเส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ คล้องเส้นที่สาม โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่หนึ่ง จากนั้นดึงปลายของเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะฐานสี่ในรูปแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงกลางฐาน จากนั้นเราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆพับลงมาด้านล่างค่ะ ขวา พับไปซ้าย ล่าง พับขึ้นบน และสุดท้าย ซ้าย พับไปขวา แล้วสอดปลายเกี่ยวเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับแล้วก็กดบีบให้แน่นทุกมุมค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้น เริ่มต้นการสอดเก็บเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆสอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวา สอดไปซ้าย ล่าง สอดขึ้นบน และสุดท้าย ซ้าย สอดไปขวาค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับแล้วก็กดบีบให้แน่นเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำมุมที่หนึ่งในลักษณะนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้าย ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งไปทางด้านขวาตามแนวเส้นค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลงค่ะ แล้วจับปลายเส้น พลิกหงายขึ้นให้ปลายชี้ไปฝั่งตรงข้ามแบบนี้ค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ช่องฝั่งซ้ายค่ะ สอดจากด้านในออกไปด้านนอกนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ แล้วเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะกลีบเป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สองค่ะ ให้เพื่อนๆหมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายหนึ่งครั้งค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งไปทางด้านขวาตามแนวเส้นเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลง แล้วจับปลายเส้นพลิกหงายขึ้น โดยปลายเส้นจะชี้ไปฝั่งตรงข้ามอีกเหมือนเดิม แล้วก็สอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ช่องฝั่งซ้ายด้านบนอีกเหมือนเดิมค่ะ สอดจากข้างในออกไปข้างนอกเหมือนเดิม ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ แล้วเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะกลีบสามเหลี่ยมเล็กๆแบบเดียวกันค่ะ ต่อไปเส้นที่สามหมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะหนึ่งครั้ง ริบบิ้นเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม ก็ทำในลักษณะเดียวกันเหมือนสองเส้นที่ผ่านมาค่ะ ทำ ทำในรูปแบบเดียวกันแบบนี้แหละค่ะ จนกว่าจะครบทั้งสี่เส้นค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สี่ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม ก็ทำในลักษณะเดียวกันเหมือนทุกเส้นที่ผ่านมาค่ะ และเมื่อเราทำครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ แล้วเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบในรอบที่สองค่ะ ก็จะเป็นกลีบด้านบนตรงนี้ค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เส้นที่หนึ่งในรอบนี้ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือด้านบนเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเส้นนี้นะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้น โค้งปลายชี้เข้าหาตัวค่ะ จากนั้นจับปลายเส้นพลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ช่องฝั่งขวาด้านบน สอดจากข้างในออกมาข้างนอกค่ะ จากนั้นนะคะสังเกตปลายเส้นจะโผล่ชี้ลงด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะกลีบสามเหลี่ยมเล็กๆแบบเดียวกันค่ะ และต่อไปเส้นที่สอง หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายหนึ่งครั้ง ริบบิ้นเส้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม ก็ทำในลักษณะเดียวกันค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น จากนั้นจับปลายเส้นพลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ช่องฝั่งขวาด้านบน สอดจากด้านในออกมาด้านนอกเหมือนเดิมค่ะ ปลายเส้นก็จะโผล่อยู่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สามค่ะ ก็หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายหนึ่งครั้งก่อน ริบบิ้นเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม ก็ทำในลักษณะเดียวกัน เหมือนทุกเส้นที่ผ่านมาเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ ริบบิ้นเส้นที่สี่นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือด้านบนเหมือนเดิม แล้วก็ทำในลักษณะเดียวกัน เหมือนสามเส้นที่ผ่านมาเลยค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกันเลย ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับ แล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อเราทำครบทั้งสี่เส้นแล้วก็สี่มุมแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น โดยเราจะใช้ริบบิ้นเส้นยาวเท่านั้นค่ะ เริ่มต้นการสอดเก็บเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆสอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวาสอดไปซ้าย ล่างสอดขึ้นบน และสุดท้ายซ้ายสอดไปขวาค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ทั้งสี่มุมนะคะ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าค่ะ สวยงามแล้วก็ทำง่ายมากๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ